อู MARU Shop ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass Ready เติมเลย แถมยังมีบริการกดผล Blox Fruits และบริการกด game pass ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่ง rate บริการ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง rate ราคาเงินม่วง สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย Nekobux shop บริการเติม Robux และบริการกดผล Blox Fruits แถมยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโบคุโน Roblox Blox Fruits โลกูนไอกูนเอ็กคิงพีชชินโดไลท์ไม่ว่าจะเป็นบริการหนักแค่ไหน Nekobux shop รับได้ทั้งหมด สามารถใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO เลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในดิส Stand Upright เลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะมาอัปเดตนะว่ามาถึงไหนกันแล้วมั่งนะครับ ว่าแอดมินยังใจเย็นอยู่หรือเปล่าหรือว่าเออรีบนะครับอ่าโอเคเรามาดูใน sneak peek อันแรกเลยนะครับนะเออ <laughs> อันนี้ก็คืออันนี้น่าจะเป็นคนปั้นโมเดลวะเนี่ยอ่าเอาเห็นเอาโมเดลมาแปะสนี sneak peek ด้วยนะครับนะนะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยคุ้นๆนะเออคุ้นๆนะตัวนี้นะครับโอ้มีเวอร์ชันนี้แล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับคุณนะผมลืมชื่อไปแล้วมันชื่อว่าอะไรนะเอชื่อว่าอะไรนะอืมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะผมจำไม่ได้ผมลืมแล้วดิโอ้โหขนาดชื่อ Stand ยังลืมเลยนะครับนะแล้วก็เอ่อผมมีอะไรจะบอกนะคนดูนะแบบเอ่อในเมื่อแบบมีคนมาบอกเอ้ยอันนี้โคตรเจ๋งเลยนะเอามาลงอ่ะอันนี้บอกว่าเอ้ยโคตรเจ๋งนะครับแล้วไอ้นี่น่าจะเป็นหนึ่งใน developer นะครับนะอ่ามีการบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะกลับไปเล่น Roguelite แล้วบรเดี๋ยวมีการแบบไม่สนเกมตัวเองแต่กลับไปเล่น Roguelite อย่างนั้นเหรอฮะอันนี้เขาอันนี้เขาก็บอกว่าเออไม่สนใจหรอก <laughs> โอเคอุ้ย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  <laughs> ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย ดูหน้าตามันดิเหมือนจิ้งจกอะอุ้ยอันนี้อะไรขอดูหน่อยก็แล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เรามาอันนี้คือน่าจะเป็น Funny Valentine ร่างตัวหลักนะครับ Funny Valentine ร่างรองโคลนที่หนึ่งโคลนที่สองอืมอืมอารมณ์แบบแบบโตจ้าเหรอเนี่ยเปิดเสียงได้ไหมเปิดเสียงก็ไม่มีอะไรอู้โอเคดูดีดูดีอุ้ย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 คุณคุณนะเราเนี่ยคุณคุณนะงอเจ็ดท่าท่าท่ายืนอย่างเท่อะครับนะเฮ้ยดีเอโก้ว่ะอันนี้อะไรขอดูหน่อยจ้าอะไรแหกแหกแหกปากทำไมว้าย แล้วก็อันนี้ เหมือนซาวารุโดะปะ รู้จัก อืม เชโด อะไรครับเนี่ย นี่คือรีเคียม หุยหุยหุยปั้นโมเดลนะครับเนี่ย อันนี้เขาน่าจะปั้นโมเดลเองนะครับนะ เนาะ เฮ้ยเฟี้ยวอยู่ เฮ้ย Sticky Finger ว่ะ โมเดลว่ะ โมเดลแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นะ ดูดิ sneak peek เอาลงไม่แค่กี่งานอะดู งานที่แล้ว นี่คืองานซีมูนที่อยู่ในคลิปที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ ดู พอมาถึงอาทิตย์นี้ ดูดิ คือ ทำไมมันลงน้อยจังวะ <laughs> เออ ผมว่าทำไมมันลงน้อยนะ เออ เดี๋ยวลองผมลองไปดูช่องอื่นนะ เผื่อมันยังแบบตกค้างอะไรนะครับ ในช่องประกาศมีอะไรบ้างอะ อะไรเนี่ย ที พี Hangout อะไรอ่ะ อันนี้โอเค อุ้ย อันนี้คือระบบเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งใช่ไหม เดี๋ยวเรา โอ้โห ไปดูตั้งแต่อันแรก เดี๋ยว บาเลต ท่าต่อยนะ ท่าต่อย E นะครับ ที่กด E อ่ะมันจะต่อยรัวนะ rework นะครับ ก็น่าจะ rework แหละนะ อ่า ดู เอ ยู บาเลต อ่ะฮะ โอ้ เมื่อก่อนความไกลแค่ สามจุดห้า แต่ไกลขึ้น สี่จุดห้า เลยทีเดียว อืมอืมอืมถือว่าดี ถือว่าดี buff นะ buff ดับเบิล เอ ยู นะครับ เลิกอะไร อาร์คือ dummy ให้ ยี่สิบเจ็ด อี เอ็กซ์ พี บูทดัมมี่ ให้ สิบ อี เอ็กซ์ พี พระเจ้า ก็อตลี่ ให้ หนึ่งพัน cash แล้วก็ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี อ่า อันนี้จะเป็นระบบ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ยังมีระบบ อี เอ็กซ์ พี เออ Quest System นะครับ อ๋อ โอเค ระบบ Quest นะครับ นะ อ๋อ โอเค Quest System เสร็จแล้ว ระบบ Quest เสร็จแล้วเหรอ โอเค อย่างน้อยเราก็วางใจเรื่องระบบ Quest เสร็จแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องต่างๆนะ อะไร อะไร เพิ่ม ดับเบิล เอ ยู Donut โอเค แล้วก็ท่าแจ๊บ แจ๊บน่าจะเป็นการแบบวิ่งไปปาดปะ แล้วก็อันนี้ ซ่อมแซม ซ่อมแซมท่า dash นะครับ Time Skip to ดับเบิล เอ ยู โอเค ท่า X King Crimson Requiem อ่ะดีขึ้น อืม โอเค อ่าน่าจะมีแค่นี้ในเชิงลบ อ่า Progress โอเค อันนี้น่าจะเป็นเชื่อถือหน่อยว่าอะไรเสร็จแล้วมั่งนะครับ นะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเสร็จแล้วนะครับสำหรับไอ้เขียวๆเนี่ย เออ แอนิเมชันบางอันเนี่ยเสร็จแล้ว บางอันเหรอ ทำไมต้องพูดว่า some อะ some animation อะ คือ คือไม่มั่นใจเหรอ งง อ่ะ บางแอนิเมชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ อ่ะ บาง map โมเดลเนี่ยกำลังเสร็จเหมือนกันนะ คือบางโมเดลที่จะเอามาต่อกันเพื่อที่จะเป็นทำเป็น map ใช่ไหม ก็ อืม โอเค รอได้ Stand อ่ะฮะ Stand แบบปกติ เสร็จแล้ว โอเค Stand ไอ้พวก Star Platinum Magician Red Sticky Finger อะไรพวกนั้นน่าจะเสร็จแล้ว Sound Effect เสร็จแล้ว ไอ้พวกที่ยังไม่เสร็จก็น่าจะเป็น เอ็น พี ซี Dungeon Stand Map แล้วก็ บางแอนิเมชันแล้วก็ item drop item drop ระบบ item drop อ่ะ ยังไม่เสร็จเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไอเทมไอเทมเสร็จแล้วไอเทมเสร็จแล้วนะครับอ่า item drop เสร็จแล้วนะเรียบร้อยตอนนี้นะครับ stand aura เสร็จแล้วนะครับอ่า stand aura เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ระบบระบบเลือดนะครับ ระบบเลือดน่าจะเสร็จแล้วนะครับโอ้ stand arrow เสร็จแล้วเหรอระบบแทง arrow เนี่ยนะ อืมโอเค ระบบที่อัปเดตเข้ามาก็น่าจะมีแค่นี้ ดูดิ อัปเดต เดือนที่สามวันที่สิบแปดคือไม่มีข่าวข่าวที่จะอัปเดตมาให้ผมบ้างเลยไงครับ stand upright มีแค่นี้จริงๆเหรอพี่ โอ้มีโพมีโพถามถามอ่าไปดูบางอันที่ผมสามารถแปลได้ก็แล้วกันนะครับ Shadow the World ว่ะท่านผู้ชมฟังเสียงกันมา เฮ้ย เสียงเท่อยู่ เนี่ย อืม สองเสียงนี้เขาจะให้โหวตเป็นเสียงอันไหนดีนะท่านผู้ชมนะ อ่ะอันที่ชนะไปก็น่าจะเป็นอันที่สองนะครับนะผลโหวตยี่สิบเก้าเลยนะครับ อะไรเนี่ยผลโหวตอะไรเนี่ย What the fuck is this อะไรเนี่ย Super Ultra Instinct Shaggy อันที่สองกาฟิล What ใครจะเป็นคนชนะ แล้วมันโหวตอะไรกันนะ A เหรอ A กันเต็มเลย B แค่เจ็ดสิบหกกาฟิลแพ้เหรอ ผลโหวตอะไรวะเนี่ยฮะทำไมมันทำไมมันดิสมันรูเละเทะอย่างงี้วะท่านผู้ชมผมไม่เข้าใจวะโอ้ในดิสแทบจะไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามา คือน้อยมากนะครับที่จะเพิ่มอัปเดตเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะจะเป็นอ่าคำถามนะครับนะ เมื่อไหร่เกมจะเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ไปแปลก่อน ฉันไม่แน่ใจ ว่าจะซื่อสัตย์ <laughs> ฉันไม่แน่ใจว่าจะซื่อสัตย์แต่สามารถทำได้มาก สองถึงสาม สัปดาห์ map จะเสร็จเมื่อไหร่ โพสต์วันที่โพสต์ เดือนมีนาคม <laughs> เดือนมีนาคมเลยนะคนดู <laughs> เดือนมีนาคม โพสต์วันที่เดือนมีนาคมแล้วบอกว่าอ้อสองถึงสามสัปดาห์จะเสร็จ จะมีแอดมิน stand หรือเปล่า มี เออ เราถามคำถามไปได้นะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ ดี เอ็ม คนนี้เลยนะครับนะ ทักไปถามเลยคนดูเอาเลย ทักไปถามเมื่อไหร่เกมจะเสร็จ เออ คนดูทักไปถามไอ้นี่เลยนะ ถ้าไปตื้อมันคนดูเกมจะได้ออกมาไวๆนะครับ แล้วก็จะมี mobile support นะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ <laughs> โอ้ยแอดมินเนาะกว่าจะทำออกมาเสร็จนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ Stand Upright แล้วก็ LAZLO นะครับเฮ้ยเบื่อ เมื่อไหร่เกมจะมาครับเนี่ย